สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาตามล่าป้าโฮลี่ในดีตัวแรกันนะครับ ก็ถ้าตามล่าปกติเนี่ยมันจะธรรมดาไปนะ เราก็จะมาทดสอบความเชื่อในสมัยที่เกมมันเปิดใหม่ๆนะครับ เป็นความเชื่อที่ว่าถ้าเราเอาตัว common ขึ้นบอลลูนไป แล้วเราจะสุ่มได้ตัวที่เราต้องการนะครับ โดยในคลิปนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าโฮลี่มีอยู่แค่สี่เศษนะ ถ้าเกิดว่าได้ป้าโฮลี่นางฟ้าทะเลแล้วก็เพียวนิลาจะถือว่าไม่เกลือนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ส่วนตัว rare ตัวอื่นก็ขอให้มันห้าดาวเยอะๆแล้วกัน เพราะว่า เออเราก็มาไล่เก็บดาวตัว rare ด้วย มันยังไม่ห้าดาวหลายตัว อันดับแรกเลยนะครับ ไปกันที่บอลลูนเลย นี่ เดี๋ยวก็ไล่พวกความเกลือออกไปจากอาณาจักรของเรานะครับ มันอยู่ไหนวะ นี่ไอ้แก๊งนรกอาหารพ่อมดบิดรูทสตรอเบอรี่นะกล้าม ออกไปซะ ไป เราส่งมันไปเลยนะครับ ไปไกลๆเลย episode เก้านู่น <laughs> เออ เรียบร้อยนะครับ ความเกลือได้ออกจากอาณาจักรของเราไปแล้ว แล้วเราก็ไปตามล่าคุกกี้โฮลี่เบอรี่แล้วก็ตัวที่มันโหดๆกันดีกว่านะครับ มา อย่าชักช้าเลยดีกว่า สุ่มของฟรีให้หมดไปเลยนะครับ เพชรมีสามหมื่นแปดนะ น่าจะได้พอสมควรแหละ เออ น่าจะสุ่มได้นานพอสมควร โอ้โห แปลธาตุก็มานะครับ โอ้โห ของฟรี อ่ะ ของฟรีนะครับหมากฝรั่งเอ้ยตันแล้วนี่ว่า <laughs> หมากฝรั่งครบพอดีเลยนะ ห้าดาวแล้วนะครับ เออ เอ้ย กูส่งมึงไปแล้วนี่ว่า มึงมาทำไมเนี่ย ไอ้พวก common ไม่เอา หมากฝรั่งมาอีกแล้วว่ะ มาสองเศษนะครับ ราสเบอร์รี่นี่คนเล่นน้อยนะ ส่วนใหญ่จะเห็นอยู่แค่ทีม stun นะ เออ เป็นตัวที่ไม่นิยมนะครับ เสียดายเสียดายดันมาพร้อมกับตัว ancient อ่ะมันเลยแบบ คนไม่ค่อยสนใจนะรอบนี้ตาแดงนะครับ โอ้โห โอเค ได้แบล็คเบอร์รี่มา เออใกล้จะห้าดาวแล้ว แบล็คเบอร์รี่ก็โหดมากนะครับ patch นี้นะเป็น patch critical นะครับ ตัวแบบนี้จะโหดนะ ตีทะลุนะครับป้าโฮลี่นี่โดนเต็มๆเลย โอ้โห นางฟ้า ไม่เอา เออแบล็คเบอร์รี่ไม่สามเศษวะ ของฟรีไม่เป็นไรกูให้อภัยได้ทุกตัว โอ้ <laughs> ให้อภัยไม่ได้ดินักกล้ามเนี่ย เป็นตัวหนึ่งที่ขอลาเว้นไว้เลย ไม่เอา อ่าฉลามมานะครับ ฉลามก็โหดมากนะโอ้โหนักกล้าม มาสามเศษ คือแบบ <laughs> สตันเลยสตันเลยอ่ะเดี๋ยวไปซุ่มกันดีกว่าครับครั้งนี้ใช้เพชรละมาสองตัวนะครับ ตาหวาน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 นะโอเค Ancient เท่านั้นที่เราต้องการ Ancient กับนางฟ้าทะเล Legendary นะครับ ก็เป็นการปั๊มดาวด้วย ตัวไหนก็ได้มาเหอะ ภายในสามตัวนั้นน่ะมา นักสำรวจ นินจาโอ้โห มาแล้วครับ โฮลี่เบอร์รี่โฮลี่โฮลี่โฮ โอ ไม่คุ้นว่าเพชรทีปะวะ เฮ้ยไอ้นี่ไอ้เคฟใจเกเรนะครับ เคฟสตรอเบอรี่ใจเกเรนะ <laughs> ไอ้นรก อ่ะถือว่าดีนะได้ epic มาก็ เออไม่เป็นไรคัตตาร์ดมานะครับ เฮ้ยมาสองตัวว่ะเพื่อนๆมาสองตัวนะ รอบนี้แหละ เออ โอ้ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่มึงอ่ะเฮ้ยเราลืมไอ้พวกอีเอ่อ epic กระจอกไปได้ไงวะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวคราวหน้าเราส่งพวก epic ที่ไม่มีประโยชน์ไปนะพวกแก๊งไอ้นักไอ้อะไรวะ ไอ้เนี่ยน้ำตาลหิมะมันม่วงพวกนี้นะครับ รอบนี้ตาแดงว่ะ นั่นแหละไม่เป็นไรตาแดงเราลุ้นตัวแรนะครับให้มันห้าดาวนี่แครอทก็ใกล้จะห้าดาวแล้ว เออวันนี้ น่าจะห้าดาวหลายตัวนะดูจากเศษดูจากอะไรแล้วอะ แปลธาตุนะครับอ๋อตัวนี้ห้าดาวอยู่แล้ว อยากให้ผมปั้นตัวอะไรตัวไหนบอกได้นะครับอยากดูตัวไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์บอกได้เลย ถ้ามีทรัพยากรเหลือจะปั้นให้ดูนะโอ้โหบิลูด อุตส่าห์ส่งไปแล้วแม่งโอ้โหย เฮ้ย ส่ง common ไปแล้วทำไมมันยังออกมาวะอ่ะ อ่ะแครอทห้าดาวแล้วนะครับเออมันต้องแบบนี้สิ สวยงามนะครับห้าดาวไปหนึ่งตัว อยากดูตัวไหนบอกได้เลยเพราะว่าตัวในทีมหลักก็เลเวลหกสิบเกือบจะหมดแล้วนะ ต่อมาก็จะไปอัพตัวอื่นได้แล้ว เล็งๆไว้เห็นเพื่อนๆบอกอยากดูหัวหอมนะเออหัวหอมก็น่าปั้นนะครับ เป็นตัวที่แบบน่าน่าลองอ่ะเออแบล็คเบอร์รี่มา แปดสิบห้าเศษแล้วนะใครหน่อยเดียว เจ้าหญิงเอ้ยเจ้าหญิงก็ขาดอีกแค่ยี่สิบเศษนะ รู้สึกว่าแปดสิบกว่าแล้ว อีกแค่ตัวเดียวเราก็จะได้ห้าดาว หมัดแลน โอ้สวยงาม ขาดอีกแค่อย่างละตัวเนี่ยเราได้ห้าดาวแล้วนะแบล็คเบอร์รี่กับเจ้าหญิงนะครับ วันนี้ต้องได้แบล็คเบอร์รี่ห้าดาวอะเออเป้าหมายยังต่ำๆต้องได้นะ ตาแดงว่ะโอ้โหแต่สูตรนี้แม่งไม่ค่อยจะติดเลยนะเนี่ยเออโอ้นินจามาบ่อยว่ะคลิปนี้ โอ้โหนางฟ้านินจา อะไรกันครับเนี่ยแบล็คเบอร์รี่อ้าโอเคแบล็คเบอร์รี่ห้าดาวแล้วนะครับ โอ้ ไอเคฟไอ้นรก เคฟนี่เก่งมากเลยนะ แนะนำนะครับว่าใครเล่นตัว epic อะปั้นเคฟให้ตันไปเลย ปั้นห้าดาวเลยมันแทนโฮลี่ได้ อย่างโหด โอเค รอบนี้ก็แบล็คเบอรี่ห้าดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าป้าโฮลี่ยังเงียบอยู่นะ เนี่ยเออ ผมว่ามันค่อนข้างเกลือด้วยนะสูตรเนี้ย <laughs> ดูดิ ตาไม่หวานเลยอะแต่ว่าเราลุ้นตัว rare ไปด้วยมันเลยไม่ได้ซีเรียสอะไร ถ้าเกิดว่าเป็น ไอ ดีหลักนะป้านี้หัวร้อนไปแล้ว อ่า หุยห้าดาวว่ะ เออมักฝรั่งห้าดาว ตัวนี้ผมก็เล็งว่าจะปั้นนะ มันแบบโคตรเท่ เออ <laughs> บิทรูท น้องบิทรูท รสนมก็มา มาหนึ่งตัวแบล็คเบอร์รี่ โอ้โห ไม่ใช่ว่ะโคเวอร์อ่ะโอเคโคเวอร์เกือบห้าดาว เฮ้ยแบล็คเบอร์รี่เราห้าดาวไปยังวะจำไม่ได้ น่าจะห้าดาวไปแล้วนะเออตัวอื่นลุ้นเจ้าหญิงนะครับ ลุ้นเจ้าหญิงลุ้นโคเวอร์พวกนี้เอาให้ห้าดาวให้หมด อ่ารอบนี้มักฝรั่งห้าดาวไปแล้ว โอเคตัวแรกแล้วก็ เออเวลามันห้าดาวมันก็จะได้เล่นแบบง่ายมากขึ้นนะครับ ตาแดงวะโอ้โห ป้าโฮลี่นี่เงียบกริบ ป้าโฮลี่เงียบมากบิลูดเออ โอ้คัตตาด ตัวแรงนะครับตัวไหนก็ได้ขอห้าดาวขอห้าดาวโอเคครับแครอทห้าดาวสุดยอด แครอทก็โหดนะผมเคยใช้อยู่ สมัยก่อนนี่โหดมาก เออโอเค มิดรูทนะครับ หัวหอมโอ้โห นี่ ห้าดาวหลายตัวแรกวันนี้ ถือว่าโอเคนะ ในแง่ของตัวแรนี่คือว่าโอเคมากนะครับเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็ได้ตัวแรแต่แม่ง <laughs> เรื่องแบบปลาโฮลี่นี่เงียบกริบนะครับนักกล้ามโอ้โห มาแล้วตัวแร โอ้นักสำรวจตันไปแล้วไม่เอาเอาตัวอื่นมา cover ก็ได้ตัวอะไรก็ได้ที่มันยังไม่ห้าดาวอะ เดวิลห้าดาวไปแล้วโอ้โห เนี่ยโอ้ common โอ้ นางฟ้าไอเวน เออ โอ้โห แพนเค้กนะครับแพนเค้กเออตัวนี้น่าสนใจนะมันเพิ่มความเร็วการโจมตีได้ด้วย ทำเป็นทีมตีไวตัวแรเลย อ่า ถือว่าเน่านะ <laughs> หลังๆนี้เริ่มเน่าแล้วครับเพื่อนๆ ค่อนข้างเน่าเลยทีเดียว ตาหวานตาโอ้ย คลิปเลยแบล็คเบอร์รี่มันตันไปแล้ว แบล็คเบอร์รี่ตันไปแล้วนะ เฮ้ยอัศวินเห็นไหมอัศวินขาดแค่ยี่สิบเศษนะครับ ขาดแค่ตัวเดียวก็จะห้าดาวรอบนี้มาสามตัวต้องได้แล้วแหละ ตาหวานนะครับไปเลย นักกล้ามโอ้โหทำไมมันมากันวะเออ พอหมดกูส่งมึงไปแล้วนะ <laughs> มา เกลือก้อนได้ของดีหรือเปล่า Ancient แอน โอ้โห หมดคำจะบรรยายนะครับมันม่วงไอ้นรก ประโยชน์ก็ไม่มีโอ้โห นั่นเป็นไงล่ะมันมาเป็น combo ความเกลือนะครับโอ้โห มากันติดๆ <laughs> นินจา อะไรกันครับเนี่ย โอ้ เนี่ยเฮ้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 ยทำไปเล่นไปนะมาวะมาวะมาวะโอ้ทับทิม อ่ะโอเคอย่างน้อยๆก็ epic สองตัววะเนี่ยแม่งหลอกลวงเอามันม่วงมาหลอกเรา <laughs> เออทำไมมันทำกันงี้วะ ปลาโฮลี่ ถ้าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยผมว่าผมหมดกับโฮลี่ไปประมาณสามแสนกว่าเพชรแล้วนะ เพราะว่าผมเปิดเองด้วย เออเปิดเองแบบหลายๆดีอะเปิดเล่นๆอย่างเงี้ยหมดไปเฉียดสามแสนกว่าเพชรแล้วโอ้โหแบล็คเบอร์รี่ ได้บ่อยนะพอเวลาห้าดาวนี้มาตลอด เนี่ยมาอีกแล้ว เชอรี่โอ้ยเมื่อก่อนอยากได้ห้าดาวไม่ยอมออกพอมันห้าดาวเนี่ยออกอยู่นั่นแหละเอาแยะเฮ้ยตัวแรกออกรัวๆเลยว่ะ เนี่ย รอบนี้ดีนะได้ไมเลจเยอะนะครับเออ cover อีกหน่อยเดียว cover โอ้ นินจาคลิปนี้แม่งออกบ่อยสุดแล้ว เราได้ส่งนินจาขึ้นไปเปล่าวะ จำไม่ได้นะ เจ้าหญิงขาดอีกแค่นิดเดียวโอ้โหเจ้าหญิงกับ clover นะครับขาดอีกหน่อยเดียวนะ เพชรเหลือแปดพัน ขอห้าดาวอีกสักตัวละกัน ตาหวานแน่นอนรอบนี้แต่ว่าจะได้ตัวอะไร Ancient จงมา Legendary จงมาสถิตแก่ข้าแต่ไม่ใช่ตัวนี้เออ กระหารในนรก มาครับ มามา โอ้ เค้กเวลเวตนะครับอ่ะ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยมาสองตัวติดว่ะเพื่อนๆมาแน่โฮลี่เบอรี่ มึงต้องเป็นโฮลี่โอ้ยแวมไพร์ นะไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ เออแต่ได้ตัวสามเอ้ยได้ตัวที่เราไม่ต้องการนะเพื่อนๆโอ้โห common ผมว่าสูตรนี้ชักจะไม่ได้แล้ว <laughs> เออ epic มันออกช้านะแต่ว่ามันออกครั้งละสองตัวก็ถือว่าเออไม่น่าเกลียดหรอกแต่แม่งแต่ละตัวนี้ ไม่ได้ต้องการอ่ะบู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 ไม่เอา ไม่เอาครับไม่เอา โอ้อะโวคาโดมันห้าดาวไปแล้ว อืม หมด ทำไปทำมาเพชรหมดแล้วเนี่ยดูเอานะ สูตรนี้ใช้ไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ป้าโฮลี่ เออ ได้อะไรมันม่วงน้ำตาลหิมะพวกเนี้ยเอามาทำไมวะ <laughs> เออ ดูคลิปรีวิวน้ำตาลหิมะยัง บอกเลยว่าโคตรโหดนะคลิปนั้นน่ะ แม่ง ชนะตาไหนชนะได้นี่คือตัวอื่นแบกนะ อยู่ทีมไหนบรรลัยทีมนั้นนะครับ อ่าแบล็คเบอร์รี่ห้าดาว เออน้องมันโคตรเก่งนะครับ แล้วมีตัวอะไรตัวไหนอีก มันม่วงไว้ก่อน ก็มี แครอทกับไอ้เจ้าหมากฝรั่งนะครับสองตัวนี้นะ หมากฝรั่งมันเท่เลยเว้ย เห็นเงี้ย เท่ชิดได้ โอเคห้าดาวไปหนึ่งตัว แล้วก็ตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะ นี่นะครับ แครอทห้าดาว อ่ะ ก็ถือว่า สูตรนี้ยังแบบไม่ได้ผลแบบ จัดจ้านสักเท่าไหร่ แต่ว่าเออตัวแรกเราก็ห้าดาวหลายตัวนะครับ เป็นที่พึงพอใจสำหรับผมนะ ส่วนป้าโฮลี่ก็เกลือต่อไป อืมทำใจไว้แล้วว่ามันไม่ได้หรอก ของแบบนี้ ออกยากเกิน มึงจะยากไปไหนวะทำไมคนอื่นเขาได้ง่ายจัง ป้านรกครับ อ่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ